สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่แวะเข้ามาชมมารับฟัง กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณอย่างสูงที่ติดตามนะครับ วันนี้แนะนำพระกรุวัดท้ายตลาดนะครับ พิมพ์นาคปรก พิมพ์เล็กนะครับ เหมาะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะครับที่ ครับ เป็นพระที่ สร้างในปี 2480 นะครับประมาณนั้นนะครับ เป็นพระ พุทธคุณนะครับที่ ครับเปี่ยมไปด้วยเมตตามหานิยมนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ อันนี้เป็นผงเนื้อผงใบลานนะครับ ดูความเก่านะครับ ไข่ขึ้นนะครับ การเล่นหานะครับ อยู่ราวๆหลักหมื่นนะครับ ต้นๆนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ชมเนื้อนะครับ ดูความเก่านะครับของเนื้อพระนะครับ เม็ดไข่แมงดาขึ้นนะครับ โอ้ เรานะครับอันนี้ ความสวยนะครับ ครับ เป็นพระที่ลึกลับอีกองค์หนึ่งนะครับ พระลึกลับนะครับ กินตับง่ายๆนะครับ หลังนะครับ นี่ครับ เป็นสภาพนี้นะครับบางคน เล่นหากันนะครับ เก่าจริงนะครับ บางคนก็ชอบนิยมความเก่านะครับ บางคนก็เล่นพระใหม่นะครับ แตกต่างกันนะครับ สภาพ ปกนะครับ เหมาะคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ คล้องนะครับ สภาพนี้นะครับ เท่ากับเหรียญบาทนะครับ พระนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้าแวะมาชมมารับฟังนะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณอย่างสูงที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ